สวัสดีชาวธนูค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม คุณได้ห้าเหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ราชินีถือเหรียญนะคะ คนมีคู่นะคะ วันนี้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ มีปัญหาเข้ามาเยอะ แล้วก็ไม่มีใครช่วยคุณได้เลยนะคะ รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย ถ้ามีปัญหาเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่าแฟนเนี่ยเอ่อไม่ได้แบบใส่ใจคุณน่ะนะคะ เป็นความรู้สึกของคุณน่ะนะคะ ที่น้อยใจ แต่จริงๆแล้วอ่ะแฟนอ่ะเขาอ่ะมีความรักที่มั่นคงให้คุณเสมอนะคะ เขาได้ไพ่ราชินีถือเหรียญแปลว่าเขาเนี่ยใส่ใจคุณแล้วก็รักคุณนะคะ แบบมั่นคงตลอดมาเลย แต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้พูดคุยกันนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดเป็นการผิดใจกันหรือว่าไม่เข้าใจกันนะคะ อย่างไรก็ตามมีไพ่ very soon แปลว่าเร็วๆนี้แหละจะได้มีการเคลียร์ใจกัน แล้วก็ it's up to you นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ว่าคุณจะคิดบวกหรือคิดลบ แต่ว่าพลังงานที่จักรวาลให้มาเนี่ยแฟนยังรักคุณเหมือนเดิมนะ คนโสดสนิทวันนี้นะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เจอคนที่ใช่ แต่ว่าเร็วๆนี้นะคะ very soon นะ จักรวาลจะส่งราชินีถือเหรียญมาให้ก็คือคู่แท้นะคะ ให้คุณอดใจรอก่อนนะคะ เจอคนที่ใช่นะ